รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ สร้างสรรค์สิ่งดีๆครับพี่น้อง สุขใดไหนจะเท่า การทำเกษตร รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ครับ พี่น้อง เชิญติดตามชมทางช่องรวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมชาวรวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ วันนี้ รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ก็จะพาท่านผู้ชม มาชมการตัดต้นไม้ที่ชื่อว่า ต้นกฤษณา ไม้หอมนะครับพี่น้องไม้มงคลด้วย ซึ่ง น่าจะยืนต้นตายมาได้เดือนสองเดือนแล้วนะครับ ก็เลย ทำการตัดออกแล้วก็ลองดูซิว่า มันจะฟื้นไหม ตัดออกครึ่งเดียวนะฮะอีกตัดออกครึ่งหนึ่งอีกครึ่ง ตรงโคนก็ปล่อยไว้นะครับพี่น้อง งานนี้ใช้เดียวนะครับ อุปกรณ์ครบครันครับมีดเลื่อย เชือก เราก็จะขึ้นผูกเชือกก่อนนะครับพี่น้อง เพื่อจะดึงกิ่งให้มันลงมาที่สวนเรานะครับ ถ้าเราไม่ดึงนี่ก็คงจะ ลงไปในสวนเขาเป็นแน่แท้ โดนบ้านแน่เลย มันลำบากตรงนี้แหละการตัดต้นไม้ กิ่งใหญ่ๆ ต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับพี่น้อง อาการของเขาเนี่ยสาเหตุเนื่องมาจาก พอดี ทางสวนที่รวมมิตรฟาร์มดูแลนะฮะ เจ้าของบ้านท่าน ถมที่เพิ่ม ให้มันสูงเพิ่มมาหน่อยนึงนะฮะประมาณสัก น่าจะ50 เซนได้นะครับ แต่ชุดเนี้ย ต้นนี้มันเป็นต้นไม้เก่าแล้ว รากเขาอยู่ลึกนะครับ พอเราถมดินสูงขึ้นไปเรื่อยๆรากเขาก็หายใจ หากินลำบาก แล้วก็ ตายในที่สุดนะฮะผมเข้าใจว่ามันน่าจะตายนะแต่ตัดก็ยังเจอกิ่งที่ไอ้ต้นเปลือกมันที่มันยังเขียวๆอยู่ก็มีนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการผูกเชือกก่อนดึงกิ่งให้มัน ลงมาที่สวนเรานะครับ ไม่ให้มันลงไปที่สวนเขานะครับ วันนี้แดดเปรี้ยงเลยครับพี่น้อง หลังจากฝนตกเมื่อเช้า ตกเสร็จก็แทนที่จะครึ้มนะครับ แดดโอ้โหแดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย เชือกขาดพี่น้องดึงแรงเกินผูกใหม่ก่อน ไม้กฤษณานี้เป็นไม้มงคลนะครับพี่น้อง ผมก็อยากลองตัดดูเหมือนกันว่ามันเป็นไอ้เขาเรียกอะไรนะ มันเป็นกฤษณาข้างในหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นกฤษณาได้สัก 2-3 กิโลนี่ผม เหมือนกับถูกหวย3ตัว100 คูณ 100เลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อนนะครับ สูงเหมือนกันนะครับพี่น้อง ประมาณสัก3 เมตร 4 เมตรได้นะครับ บันไดนี้ก็ตกราวๆ3 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราก็จัดการเลื่อยกิ่งที่มันตายๆก่อนนะครับ วันนี้ ไม่มีลูกมือนะครับฉายเดี่ยวครับ ทำได้ก็ทำไปนะครับ สีทนได้ เราจะใช้เลื่อยดูก่อนนะครับ แต่ไม้กฤษณานะครับ ถ้า บ้านใครมีนะฮะลอง เอากิ่งที่มันแตกตายไอ้เขาเรียกอะไรนะ ยืนตายนึ่งนะฮะ กิ่งที่มันตายนึ่งอ่ะ เอามาเผาไฟดูนะฮะโอ้โหติดดีมากเลยครับพี่น้อง ไหม้เร็วมากเลย มันเหมือนกับมีอะไรสักอย่างอ่ะใน ต้นกฤษณานะฮะ เมื่อกี้ผม ไปลองดูแล้วทดสอบแล้วไหม้ดีจริงๆเลยนะฮะต้นกฤษณาเนี่ย เชื้อไฟอย่างดีเลยนะครับ ขนาดต้นชื้นๆนะครับผมยังเผา ติดเลยอ่ะ นะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวครับพี่น้องและอากาศร้อนด้วย ผมตัดต้นไม้ชุดนี้อุปสรรคของผมก็คือต้น เฟื่องฟ้านะฮะ มันมีหนาม ต้องระวังอย่างมากเลยนะครับพี่น้องถ้ากฤษณาอย่างเดียวเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะฮะ บังเอิญมันมีของแถมมาด้วยก็คือต้น เฟื่องฟ้า ทำให้ผมทำงานลำบากนะครับ พักนี้ไม่รู้เป็นไรเจอแต่กิ่งไม้ใหญ่เลยนะครับ ดีดี กลัวต้นหักก็กลัวนะฮะ เพราะผมตัวหนักอยู่ด้วย ขึ้นปีนอย่างนี้อันตรายมากนะครับพี่น้อง ไม่มีคนจับบันไดให้ด้วย สงสัยเลื่อยไม่ได้ผลนะฮะต้องเอามีดฟันนะฮะ อากาศร้อนมากครับพี่น้องร้อนก็สู้นะครับ ถ้าไม่ทำก็งานก็ไม่เสร็จนะครับ ก้มหน้าก้มตาทำไปเดี๋ยวมันก็เสร็จนะครับ เปลือกมันเหนียวดีนะครับ พอแทงเลื่อยเข้าไปแล้วมันจะหนีบนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้มีดฟันนะครับ ต้นกฤษณานี้เป็นต้นไม้ที่ เป็นไม้มงคล แล้วราคาค่อนข้างสูง แต่ท่านผู้ชมท่านใดที่รู้จักเทคนิคการปลูก ทุกคนทราบดีนะฮะที่ปลูกแล้วทำไมต้นกฤษณาปลูกแล้ว ชอบยืนต้นตาย มีสองกรณีนะฮะ หนึ่ง หนอนเจาะนะฮะ ด้วงพวกหนอนนะฮะเจาะลำต้นนะครับ แล้วก็ กระรอกนะฮะแคะเปลือก แคะเปลือกออกหมดเลยนะกระรอก แคะมันเหมือนก็แคะหาหนอนนะผมว่าใช่แหละ แคะไปแคะมา ตายเลยต้น แต่นี่ไอของผมนี่มันเป็นน่าจะ เป็นที่เราถมดินนะครับ ถมดินขึ้นมาแล้ว คือบางทีไอ้พวกนี้มันเป็นไม้ยืนต้นก็จริงนะฮะแต่ว่า มันชอบดินโปร่งนะฮะ ชอบอากาศโปร่งโล่งสบายนะครับ เนี่ยครับผมเอาลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำให้ ไอ้กิ่งที่มันค้างอยู่บนต้นดึงลงมาให้หมดเลยนะครับ เนี่ยฮะดึงแล้ว ครับพี่น้อง ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ ติดตามชมทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณครับ รบกวนติดตาม ตอนที่2ต่อไปนะครับกราบขอบพระคุณครับ